Witness the next generation of Duel Links! Rev it up!
โอเคนะฮะ วันนี้เราได้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาที่ให้สู้กับ Bruno ถ้าใครได้ดูอนิเมะใน yu gi oh ไฟว์ ดี ก็จะเจอครับเป็นตัวที่สอน yusei ในการ synchro อันนี้ Accel Synchro แล้วก็ผมมี deck ที่มาฟาร์มนะสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มแบบ you know แบบเล่น yusei แบบเล่น deck yusei เลย ผมก็เลยแบบได้ไอเดียโดยที่การ synchro เป็น Junk Warrior นะฮะ deck ของ yusei เอาไปฟาร์มเลยฮะ ก็ผมจะใช้การ์ด Lighty Driver มันอยู่ในบล็อกก่อนๆนู้นผมว่าชื่อคนน่าจะได้แล้วอ่าหรือคุณจะใช้เป็นเอ่ออันนี้ก็ได้ Junk Synchron แต่ผมว่า Junk เอ่อ Lefty Driver สามารถไปได้ monster ที่เลเวลสูงกว่า Junk Warrior ได้อาจจะเป็นแบบนี่ในตัว Warrior ใช้แค่การ์ดเดียวเนี่ย ตัวเนี้ยตัวเดียวก็สามารถไปกับ synchro ได้ monster สูงๆของ yusei ได้ฮะเพราะว่า deck ของ Junk Warrior คือเขาต้องการโดยเฉพาะเลยเป็น Junk Synchron ถ้าคุณจะไป Junk Destroyer อ่ะคุณอาจจะต้องใช้แต่ว่าถ้าคุณไป Road Warrior เนี่ย มันก็จะต้องใช้ตัว Road Synchron นะเออเป็นของอันอื่นแทน แต่ Lighty Driver นี่ สามารถเข้าถึงได้ทุก Synchro Warrior เลย คือผมจะฟาร์มด้วยการใช้ skill Boost Warrior จะเห็นตรงนี้ Boost Warrior คือเราจะเพิ่ม หนึ่งร้อย damage ของ level Warrior Synchro Monster ของเราก็อย่างเนี่ยอย่างที่มีคำว่า Warrior ข้างหลังนะฮะก็จะเพิ่มได้ทุกตัวเลย ถ้าเราเรียก Road Warrior มาแล้วก็เพิ่มแปดดาวใช่ไหมเออเลเวลแปดก็จะบวกอีกแปดเป็นสามพันแปดนะฮะผมก็เลยเน้น Warrior Synchro Monster เป็นหลักนะฮะ ก็จะเห็นก็จะมีอยู่ สาม ตัวหลักๆที่ผมใช้กัน Road Warrior Junk Warrior แล้วก็ Nitro Warrior โอเคมาถึงการเล่นในการจะเราจะ synchro นะ ผมได้เอา level Warrior มา อันนี้คือสำคัญนะเอ่อ Special Summon เป็นเลเวลสี่ได้ ถ้าถ้าศัตรูเรามี monster แต่เราไม่มีเราสามารถ Special Summon เป็นเลเวลสี่เลย แล้วก็คุณก็ลง Lefty Driver เป็น normal summon เนื่องจากเรา normal summon นะ เราจะสามารถเรียกอ่า Lefty Driver มาได้จากใน deck เลย หรือจากในสุสานหรือจากมือเราก็ได้ เมื่อ Lefty Driver Special Summon คุณจะสามารถให้มันเป็นเลเวลสามได้ ก็เลยแบบ สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า ห้าบวกสามเป็น แปด คุณจะสามารถเรียกอันนี้มา Road Warrior ภายใน turn เดียวเลยอ่ามัน easy เลย ผมก็เลยเอาอ่าอันนี้มาด้วยเนี่ย เลเวลสี่ Special Summon ฟรีๆ แล้วจะฟาร์มยังไงล่ะ โดยให้ damage ให้กับศัตรูนะแรงๆ ผมก็เลยใช้อันนี้ Scrap Fish โอเค การนี้มีเอฟเฟกที่ว่าจะเพิ่ม จะ target Junk Warrior ของเรานะ โดยการที่ทำให้ Junk Warrior เนี่ย เราตีทะลุเกราะ คือถ้าเกิดป้องกันใช่ไหม เราสามารถตี piercing damage ได้ แถมยัง damage ที่ตีเข้าศัตรูอ่ะเป็น double ด้วย อ่า สมมติ Junk Warrior ตี monster ของศัตรู zero defense point ใช่ไหม ปกติจะเข้า สองพันสามร้อย คือเราจะเป็นเข้าเป็น สี่พันหกร้อย เลย แต่ว่าการ์ดเด็ดเราคือนี่ฮะ Rush Warrior เพิ่ม Double Damage ให้กับ Junk Warrior ของเรานะ โดยง่ายๆเลยแค่ discard คือเรามีการ์ดในมือใช่ไหมเราก็ discard แล้วก็ double damage บวกกับอันนี้ไปอีกโอ้ยหนึ่งหมื่นคือขั้นต่ำเลยฮะผมจะโชว์ให้ดูสำหรับใครที่ฟาร์มแบบนี้ง่ายๆเลยฮะ ผมแนะนำเลย อันนี้คือ แต่คุณต้องเอาให้ได้นะ <laughs> อยู่ในมือนี้ โอเค อ่า no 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 เอ่อ ตรงไหนวะ replay เป็นตรง replay ที่ผมล่าสุดผมใช้ โอเค ผมจะค่อยบอก step เป็น step เลยว่าทำยังไงบ้าง
Bruno, or should I say Antinomy, I will surpass my limits.
You say you'll never defeat me until you exceed your limits.
Ready, set,
Duel!
โอเค ตอนแรก
My turn.
Bruno turn ก่อน นะ
Tech Genus Rush Rhino! I'll set a card. I end my turn.
It's my turn. I draw. From my hand,
อ่าเนื่องจากผมเปิด
I activate a spell card.
turn ก่อนผมตัวนี้ได้ ผมทำลายการ์ดของมันเลย การ์ดกับดักมัน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาบ้างไง ผมก็เลยเอาการ์ดทำลายกับดักมา Galaxy Cyclone มันก่อนนะ <coughs> โอเค มันมีมี monster ใช่ไหม เปิดมาเรามี โอ้ เราได้ Perfect Hand เลยนะเนี่ย Level Warrior Lefty Driver
I know what to do.
โอเค ผม Special Summon ตัวนี้
I special summon a monster.
ไป เนื่องจากคุณไม่มี monster แต่ศัตรูมีฮะ คุณสามารถ Special Summon ได้
Since this monster was level four or lower, I can summon this. Tech Genus Warwolf!
The Tuner Monster Righty Driver! Righty Driver's effect special summons Lefty Driver. Come, Lefty Driver!
Lefty Driver's effect!
โอเคฮะ หลังจากที่คุณเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลย ลงนี้ปุ๊บ เรียก Lefty Driver จากใน deck มาเลยปุ๊บเป็นเป็นเลเวลเป็นเลเวลอ่า เลเวลสามอันนี้คุณจะบวกเป็นแปดดาวฮะ ผมก็จะเรียก เนื่องจากที่ผมไม่มีไอ้นี่อะไรนะ Junk Warrior ผมจะผมก็เลยเรียก Road Warrior มาเลย Road Warrior ต้องการ หนึ่ง synchro เออหนึ่ง tuner แล้วก็สอง non-tuner ฮะ
This monster will blaze a path all the way to my victory! Synchro Summon!
โอเคเป็น Road Warrior
Floor it, Road Warrior!
Road Warrior มีเอฟเฟกต์ฮะอย่างหนึ่งสามารถ Special Summon อ่า Warrior หรือว่าเครื่องจักรได้ Warrior หรือ Machine ได้จากใน deck เลยคือเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสอง คือเราสามารถทำได้เอฟเฟกต์ของ Road Warrior แต่ว่าไปมันไม่ค่อยการ์ดนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรหรอก มันแค่ ตัวใหญ่แล้วก็ สามารถเรียก เลเวลสองได้ฮะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นนี่ อันนี้การนี้มีประโยชน์มากเลย ผมว่าโอเคอะ
Road Warrior's effect activates! The Tuner Monster Righty Driver!
อ่าผมเรียก Righty Driver มาฮะ
Witness the bond with my card.
ผมใช้ skill Boost Warrior Synchro Warrior โอเค
Battle!
เป็นสามพันแปดนะ
Road Warrior attacks!
ผมจะตีแล้วผมจะใช้
Lightning Claw!
Boost Warrior
Tech Genus Warwolf adds another monster in my deck to my hand.
อันนี้คือ ผมผมรอนะผมผม ผมยังไม่ได้ผมว่าจะรอให้ damage มันเยอะกว่านี้หน่อย
Let's see what you can do.
โอเค
About time you're taking this duel seriously.
I end my turn.
It's my I draw. Tech Genus Booster Raptor. I set
อ่า มันไม่ตีผมเลยผมว่าหวานเลย
Well done.
I won't let you win this duel.
I end my turn.
It's my turn. I draw. I'm counting.
อ่า perfect ผมจั่วได้
I special summon a monster.
ไดนามิทึม คราวนี้ผมจะ synchro เป็นอ่า Junk Warrior ฮะ เนื่องจากที่ผมมีนี่แล้วกับนี่
I activate my monster's effect. Even the tiniest scrap has value. And this monster will prove.
ดูฉาก หน่อย
Appear, Junk Warrior! Junk Warrior gains the attack of my level two or lower monsters. The power of fellowship!
แล้วผม ก็ใช้ skill Speed Spell ฮะ
Each card has power waiting to be unleashed.
ผมใช้ดึงการ์ด เป็นถอนแปดอันดึงอ่า
Lefty Driver's effect!
อันนี้ perfect นะผมผมใช้เนื่องจากที่คุณสามารถใช้อ่าอันนี้ได้อะไร speed speed spell ฮะคุณใช้ ถอนไปแปดอัน คุณใช้แปด speed spell ปุ๊บคุณก็ใช้หนึ่งการ์ดเมื่อดังนั้นเมื่อคุณดึงการ์ดเนี่ยการ์ดสแกปฟีได้คุณ perfect เลยถือว่า คุณฟาร์มไปแล้ว โอเคผมจะแบน Lefty Driver ฮะแล้วก็เพื่อดึงอ่า Righty Driver มาจากใน deck
Road Warrior's effect activates. I summon a level two or lower. Come, Lefty Driver!
นะมันเท่มาก
Each card has power.
อ่าผมใช้ skill ปึ๊บ
A duelist's job is to give life to their
เพิ่มเพิ่ม พลังต่ออีกสองร้อย ป๊าบ
Battle Junk Warrior, attack!
คันนี้แหละ ผมจะตี
Scrap Fist! I activate this card on my Junk Warrior! The quick play spell, I activate my monster's effect.
เพิ่ม double damage บวกอีก double damage หกพันหมื่นสี่นี่ สุดยอด ง่ายๆเลยฟาร์มฮะ สุดยอด เลย
You have great potential to do amazing things.
Bruno! Bruno!
บูรุไม่ตาย ตายสิ yusei โอเคฮะ ง่ายๆ คุณก็ฟาร์มไปเรื่อย แต่ว่า Bruno มันไม่ค่อยออกมาหรอก Bruno อ่ะ มันออกมาช้า ก็
There aren't many like me.
ไม่ต้องไม่ต้องคือไม่ต้องทำ damage ถึงหมื่นก็ได้ คุณอาจจะแบบเหลือมาสักแปดพันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณเรียกไอ้ Road Warrior ได้เป็น damage เป็นหกพันถ้าบวกกับ damage ของไอ้บวกเอฟเฟกของ Rush Warrior โอเคให้แค่นี้ก็จบผ่านนี้ก่อน ก็ถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆรู้นะ โอเค บ๊ายบาย